กำลังกำลังคุยอยู่กำลังคุยอยู่ตอนนี้ ก็คือเอาพี่สาวแฟนมันมา
น้องซอยแล้วกูจะต้องลำบากที่เราทั้งคู่ เราต้องปั่นข้อเสียแล้วเนาะ
ลูกแต่หนูยังทำให้พี่หนูไม่รู้พี่รู้น้องรู้ใครแต่หนูจะไปดูที่ให้
มึงก็บอกบ่ใครฟัง ยังก็แรกกัน ได้เงินมากอะกูบ่ฮู้หรอกมึงก็แล่นเข้าแล่นออกกันอยู่นี่ ที่นี่เขาให้โอกาสมึงเนี่ย อยู่ซื่อใจเย็นบ่ต้องคิดไปต่างๆนานาเข้าใจบ่ เออ
มีอาการจั่งใดอ้ายรู้อยู่
แต่พยายามคือว่า ต้องการแค่ของหวาน
อืม
ขนม ต้นแบบอยู่อยู่กับบ้าน
เดี๋ยวรอหน่วยงานเขามาจัดการอิหยังให้มันเรียบร้อยอะมึงมึงก็ห่างห่างออกบง
แล้วแล้ว ใช่
บ่อยากให้ห่างอยากให้เซาเลย อ้ายก็ห่วงมึงว่ะมึงก็น้องกูเว้ย
อืม
เห็นมันมาแต่น้อยเนาะมันก็เป็นจั่งซี้อะ ทีพ่อแม่มันก็แม่กับพ่อมันแยกทางกันพ่อมันก็เสีย ก็ปากกัดตีนถีบมาจั่งซี้มันก็มีครอบครัวมีลูกนำกันห้าคน กับผัวเดิมมันสามบัดทีมันก็ได้ใหม่อีกสองสองคน
อืม
มันก็จั่งซี้ล่ะนะมัน เป็นพวก เว้าตรงตรงเนาะติดยาเสพติดแหน่
ครับ
บ่ถึงกับว่าติดเสพอะ
อืมเป็นผู้เสพ
มันอาอาจจะเป็นความเครียดความหยังของมัน
อ๋อเป็นผู้เสพอยู่
ครับ ทั้งผู้นำทั้งปกครองทั้งตำบลก็มาดูแลตลอด แล้วบัดทีนี้มันเป็นความ บางที ความไม่รู้ มันก็เลยมาโพสต์โซชงโซเชียลมันก็เลยเป็นข่าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อครับ
แต่ทางผู้นำปกครองก็ดูแลมันตลอด
อ๋อ
บ่เคยว่าสิบ่เคยดูแล มีถุงยังชีพเขาเอามาให้มัน
อ๋อครับ
แล้วก็หารับจ้างพอดูแลลูกเต้ามันไป ถามว่าความดีมันก็บอกรู้เรื่องมันก็โอเคครับ เพราะมันเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยก้าวร้าวมันเว้ามันก็รู้เรื่องรู้ราวอยู่ แต่
แล้วเบื้องต้นนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเอาไปบำบัดบ่หรือว่า
บ่บ่เอาไปครับเพราะว่าน้องน้องมันก็รับปากรับคำว่ามันสิมันสิเลิก
อ๋ออ๋อครับ
มันสิเลิกก็เอาไว้ก่อน
อืมครับผม
ให้มันเบิ่งพฤติกรรมมันถ้ามันถ้ามันยังบ่เลิกก็ ต่อไปต้องดำเนินตามคดี
อืมตามกฎหมายไปเนาะครับ
ที่มันอันนี้ครับ
โทรศัพท์อยู่กับกับพี่ใช่ไหมโทรศัพท์หนู
อันนี้คือชุดเด็กอ่อนน้องอ่า
นมกล่องก็ได้ครับพี่นมกล่องก็ได้ครับ
น้องสแตม
โอเคครับพี่ครับ
อ่านำของช่วยเหลือมาจากร้านเจ๊โสภาตลาดนาค่ายแล้วก็พี่ๆสำนักปลัดอบจปราจีนบุรีค่ะ
อ๋อครับ
พอดีเห็นในโพสต์ข่าวก็เลยก็เลยนำอ่าชุดของลูกที่ไม่ได้ใช้ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็นมมาให้น้องค่ะ
อ๋อ อืมครับผม
ค่ะ
บงเบิ่งกล้องแน่บง
บินนะครับพอดีผมได้ข่าว มีข่าว นี้อยู่ ก็เลย ผู้บังคับบัญชาก็เลยให้นำของมามอบช่วยเหลือขั้นต้นก่อน นะครับ ผมขออนุญาตมอบให้เลยนะครับ
เออเขาก็คือที่เรา
หันเบิ่ง พอเอาพอ
อ่า ผมก็ เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์นะครับซึ่งดูแลพื้นที่ อำเภอนาดีและอำเภอกบินทร์บุรีอยู่นะครับพอดีได้รับข่าวจาก ทาง โลก โซเชียลนะครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็ได้ให้นำสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค อาหารนมเสื้อผ้าบางส่วนนะครับมาดูแลขั้นต้นก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเรื่อง อ่า ที่นี่นะครับก็ไปเรียนกับผู้บังคับบัญชาครับเพื่อที่จะดำเนินการ การช่วยเหลือต่อไปครับ
ครับผม